จอมใจจักรพรรดิตอนที่หนึ่งร้อยสิบสาม ชีหนานหวังอับอายขายหน้า ตัวนำโชคแห่งยุทธภพ คิดว่าบางทีตนอาจจะตาฝาดไปเองก็ได้ เจ้าเป็นใคร เฟยเหลยมือกุมหัวไหล่เลือดทะลักออกมาไม่หยุด แววตาเปี่ยมไปด้วยความเคียดแค้น ใบหน้าบิดเบี้ยวจนแทบเปลี่ยนรูป มีอะไรอยู่ในเจดีย์ ฉู่เหยียนถามด้วยน้ำเสียงเรียบ เฟยเหลยร้องคำรามด้วยเสียงประหลาดพลันโถมกายเข้าใส่เขา หมายจะให้ตายตกไปตามกัน ทว่ากลับถูกเหล่าองครักษ์เงารั้งไว้ด้วยแส้เหล็ก เฝ้าเขาเอาไว้ ฉู่เหยียนไม่ยอมเสียเวลา เพียงบัญชาประโยคเดียว จากนั้นก็หมุนกายหันหลังลงจากเนินเขาไป องครักษ์เงาประสานเสียงรับพระบัญชา กระยิมยิ้มย่องภาคภูมิใจเป็นที่สุด นี่นับได้ว่าเป็นผู้ช่วยเหลือพระชนชีพฝ่าบาทแล้วใช่ไหม ที่ตีนเขาหลังจากเซียวเซียวเอ๋อเข้าไปในเจดีย์แล้ว ก็ไม่พบว่ามีสิ่งผิดปกติอันใด และยังไม่ทันที่จะให้เขาได้ค้นหาอย่างละเอียดถี่ถ้วน คนสนิทผู้หนึ่งของเขาก็รีบวิ่งเข้ามารายงานว่า มีทหารยามนายหนึ่งไม่ถึงตายเพียงถูกตีจนสลบ เพิ่งจะฟื้นขึ้นมาเมื่อครู่บอกว่าคนที่ลอบสังหารเขาไม่ใช่อาคันตุกะจากตงไห่ แต่เป็นเฟยเหลย เซียวเซียวเอ๋อได้ยินพลันใบหน้าถอดสีไม่มีเวลาจะมาคิดเรื่องอื่นใด รีบหมุนกายกลับหลังออกจากเจดีย์หลิงหลงไปในทันที ทว่าเพิ่งจะผ่านพ้นประตูออกมาก็เห็นพ่อบ้านวิ่งกระหืดกระหอบมารายงานว่าด้านนอกมีทหารกองหนึ่งล้อมปราสาทเขาเอาไว้หมดแล้วประกาศว่าจะมาจับกุมกบฏ ทหารเหรอต้นไป๋เย่ที่ซ่อนกายอยู่ในมุมมืด ไม่ได้ยินพลันนิ่วหน้ากำลังวางแผนจะไปดูให้รู้ว่าที่แท้แล้วเกิดเรื่องอะไรขึ้นกันแน่ แต่กลับมีเสียงฝีเท้าดังมาจากด้านหลังเสียก่อน จึงหันกายกลับไปด้วยความระแวดระวังชูเหยียนสบตากับเขาต้นไป๋เย่ ฉู่เหยียนมองกระบี่เหล็กเหมันเสียนหมิงที่ถูกชักออกจากฝักมาแล้วกึ่งหนึ่งพลางเอ่ยน้ำเสียงแผ่วเบาว่า นี่เจ้าถึงกับจำเสียงฝีเท้าเราไม่ได้เชียวหรือต้นไปเย่เองก็ไม่รู้ว่าตัวเองควรจะดีใจหรือโมโหดีได้แต่ก้าวเข้าไปจับบ่าเขาไว้ทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ได้เพราะจินซูฟื้นความทรงจำแล้วชูเยียนกล่าวจากที่นางเล่าสถานการณ์คล้ายจะซับซ้อนอยู่บ้างข้าเป็นห่วงเจ้าถึงได้มา ต้นไปเย่เหลือบมองลงไปยังตีนเขากองทหารบุกเข้าไปในปราสาทเขาเรียบร้อยแล้วยามนี้กำลังสู้รบตบมือกับคนของสำนักหอกระบี่หลิวซางกันพันละวันรอบด้านล้วนเต็มไปด้วยเสียงรบราฆ่าฟันโกลาหลอลหม่านและเพลิงไหม้ลุกโหมเซียวเซียวเอ๋อถูกยอดฝีมือแห่งวังหลวงล้อมเอาไว้ดูท่าทางแล้วพละกำลังทั้งสองฝ่ายแตกต่างกันมากผลแพ้ชนะนั้นแทบไม่ต้องเป็นกังวลเฟิงเหลยถูกจับเป็นได้ที่บนเขาเดิมทีเขาคิดจะเปิดกลไกของเจดีย์ชูเหยียนเอ่ยต่อข้าไม่ได้เข้าไปในเจดีย์ต้วนไปเย่กล่าวหรือพูดอีกอย่างก็คือเข้าไปเพียงชั่วอึดใจเดียวก็ลอบออกมาผ่านทางช่องลับเจ้ารู้ว่าเฟิงเหลยคิดจัดการกับเซียวเซียวเอ๋อหรือชูเหยียนถาม ทีแรกข้าก็ไม่รู้หรอกแต่พอจะคาดเดาได้ว่าเจดีย์องค์นั้นต้องมีลับลมคมในต้นไปเย่เอ่ยภายหลังพอเห็นเซียวเซียวเอ๋อก็รีบรุดมาก็เดาออกมาได้ห้าส่วนหากไม่ใช่เพราะเจ้าออกหน้ามาหยุดเอาไว้ก่อนป่านนี้เซียวเซียวเอ๋อก็คงไม่รอดแน่แล้วหากข้าไม่ออกหน้าต่อไปเขาก็ไม่รอดอยู่ดีนี่ก็แค่ปล่อยให้ดิ้นรนทุรนทุรายต่ออีกสักหลายวันเท่านั้นเองชูเหยียนกล่าวร่วมมือกับชูเซี่ยงแล้วยังลอบโจมตีเจ้าแคว้นป่ายเซี่ยงกับองค์หญิงเกาหลีอีกตายสิบครั้งก็ยังไม่สาสม แต่ข้ายังหาคนของแคว้นป่ายเซี่ยงไม่พบต้วนไปเย่เอ่ยทำเช่นนี้ไม่เป็นการมุทะลุวู่วามเกินไปหรือจะมีปัญหาอะไรไหมอิงจากปากคำของจินซูคนพวกนี้คิดจะพาหน้าหวากับคุณตาและพวกที่เหลือไปยังแคว้นเฝยเหมียนและส่งมอบให้แก่ชูเซี่ยงในท้ายที่สุดดังนั้นตัวประกันจะต้องยังมีชีวิตอยู่อย่างแน่นอนชูเหยียนกล่าวส่วนเรื่องที่ว่าที่แท้แล้วถูกคุมขังไว้ที่ไหนนั้นแค่จับตัวผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลังมาสอบสวนอย่างละเอียดก็ได้แล้วไหนเลยจะต้องเสียเวลาหลบซ่อนตัวอยู่ที่นี่อีกต้นไปเย่พยักหน้าก็ดีเหมือนกันไปกันเถอะพอเห็นเซียวเซียวเอ๋อถูกจับชูเหยียนก็หมุนกายกลับหลังเดินลงเขาไป ไปดูด้วยกันต้นไปเย่เดินตามหลังแต่พอครุ่นคิดอีกทีก็รีบสาวเท้าเร่งความเร็วให้ทั้งสองเดินเคียงบ่ากัน ปราสาทเขาทั้งหลังถูกกองทัพต้าฉู่ควบคุมเอาไว้หมดแล้ว ท้องฟ้าสว่างเรืองเซียวเซียวเอ๋อกับเฟิงเหลยถูกมัดแขนขาและลากมาอยู่เบื้องหน้าฉู่เหยียน คนของแคว้นไปเซี่ยงอยู่ที่ไหนฉู่เหยียนเปิดปากถามเซียวเซียวเอ๋อนอนนิ่งอยู่บนพื้นไม่ตอบคำฝ่ายเฟยเหลยกลับใช้สายตาเคียดแค้นจับจ้องเขาไม่วางตาคลายว่าอยากจะกินเลือดกินเนื้ออีกฝ่ายไม่ยอมพูดเงินเรอต้วนไปเย่ที่ถอดหน้ากากแปลงโฉมออกแล้วพอเห็นพวกเขาทั้งสองเป็นเช่นนี้ก็กลับหัวเราะไม่สู้มาทำข้อตกลงกันเป็นไรเซียวเซียวเอ๋อก็ยังคงกัดฟันกรอดต้วนไปเย่เอ่ย บอกสถานที่กักขังคนของแคว้นป่ายเซี่ยงมาแล้วข้าจะช่วยเจ้าจับเขาไปขังในเจดีย์หลิงหลงให้ถูกคมกระบี่เชือดเฉือนเซียวเซียวเอ๋อได้ยินก็พลันเงยหน้าแต่ผู้ที่ต้วนไปเย่มองอยู่ไม่ใช่ตนกลับเป็นเฟยเหลยว่าอย่างไรต้วนไปเย่ถามต่อนี่เป็นโอกาสล้างแค้นเพียงหนึ่งเดียวของเจ้าและยังเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วด้วยเฟยเหลยหอบหายใจฟืดฟาดเจ้าพูดคำไหนคำนั้นใช่ไหมเจ้าบ้าไปแล้วต้นไปเย่ยังทันจะได้ตอบคำเซียวเซียวเอ๋อกลับแสดงท่าถลึงตาบ้าคลั่งออกมาเสียก่อนพลันกล่าวอย่างไม่อาจยับยั้งข้าเคยทำอะไรไม่ดีต่อเจ้าที่ตรงไหนไฉนเจ้าถึงได้ทรยศข้าเช่นนี้เคยทำอะไรไม่ดีต่อข้าที่ตรงไหนนะเหรอเฟยเหลยดวงตาแดงก่ำผมเผ้ายุ่งเหยิงเครอะไปด้วยดินโคลนมองดูแล้วคล้ายเป็นคนเสียสติทว่าคำพูดที่กล่าวออกมานั้นราวกับอสนีบาตที่ผ่าลงกลางใจเซียวเซียวเอ๋อ เจ้ายังจำเฟิงซานที่ตายในเจดีย์หลิงหลงเมื่อสิบปีก่อนได้หรือไม่เขาคือบุตรชายของข้าเซียวเซียวเอ๋อได้ยินดังนั้นใบหน้าก็พลันขาวซีดทำท่าคล้ายจะพูดอะไรแต่ก็ไม่อาจเปล่งเสียงออกมาฉู่เหยียนหันไปสบตากับต้วนไปเย่แล้วพยักหน้าหน่อยๆพูดออกมาเถอะต้วนไปเย่นั่งยองเบื้องหน้าเฟยเหลยคนอยู่ที่ไหนใต้เจดีย์หลิงหลงเฟิงเหลยเอ่ยประตูเข้าอุโมงค์ลับอยู่ที่ศาลาจิวหมูที่หลังเขาเสาแดงต้นที่สามนับจากซ้ายมือนอกจากคนของแคว้นป่ายเซี่ยงแล้วในเจดีย์หลิงหลงยังมีกลไกอะไรอยู่อีกหรือไม่ต้วนไปเย่ถามอีก ไม่มีกลไกเฟยเหลยตอบต้วนไปเย่ส่ายหัวหรือว่าที่ลำบากลำบนแสนสาหัสหลอกล่อให้ศัตรูเข้าไปในเจดีย์นี้ก็เพื่อให้เขาวิ่งวนไปวนมาอยู่ในนั้นเฉยๆหรือ ในเจดีย์หลิงหลงไม่มีกลไกอะไรเฟยหลงกล่าวมีแต่กับระเบิด มีแต่ระเบิดยามที่คำนี้ถูกเอ่ยออกมาใบหน้าเซียวเซียวเอ๋อก็ขาวซีดยิ่งกว่าเดิมก่อนหน้านี้เขาไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าคนข้างกายที่ปกติดูซื่อตรงกลับลอบตระเตรียมแผนการมากมายถึงขนาดนี้เพียงเพื่อจะเอาชีวิตตน ใต้เจดีย์หลิงหลงเดิมทีมีห้องลับอยู่เพียงชั้นเดียวเอาไว้ใช้เก็บคนหรือเรื่องใดก็ตามที่ไม่อาจเปิดเผยต่อภายนอกได้ ต่อมาเฟยเหลยก็ค่อยๆได้รับความไว้วางใจจากเซียวเซียวเอ๋อจึงอ้างเรื่องขยายขนาดห้องลับแล้วสร้างห้องลับใหม่ไว้ข้างใต้อีกชั้นหนึ่ง ยิ่งไปกว่านั้นยังเก็บดินระเบิดและน้ำมันไว้จนเต็ม นอกจากตัวเขาเองแล้วบรรดาช่างฝีมือที่สร้างและเคยมาที่นี่ล้วนถูกลอบสังหารปิดปากจนหมดสิ้น ดังนั้นกระทั่งเซียวเซียวเอ๋อเองก็ยังไม่รู้เรื่องนี้ อิงจากคำสารภาพของเฟยเหลยเพียงไม่นานเหล่าองครักษ์ก็สามารถช่วยเหลือคนแคว้นป่ายเซียงออกมาจากห้องลับได้ทั้งหมดไม่ขาดแม้สักคน เพียงแต่ทุกผู้ต่างยังคงหลับไหลไม่ได้สติเมื่อต้วนไปเย่เห็นเข้าก็รู้สาเหตุในทันทีจึงกล่าวว่าพวกเขาถูกหนอนพิษกูไม่นับว่าร้ายแรงอะไรพากลับไปเมืองหลวงก็รักษาได้ตอนนี้ปล่อยให้นอนต่อไปอีกสองสามวันก็ไม่เป็นอันตรายขากลับจะได้เงียบสงบสบายหูอีกต่างหาก รอจนจัดการเรื่องในสำนักหอกระบี่หลิวซางเสร็จสิ้นเมื่อกลับไปยังสถานีพักม้าฟ้าก็สว่างโร่ต้วนไปเย่วางแผนงานขั้นต่อไปเรียบร้อยแล้วก็หมุนกายเดินกลับไปยังห้องนอนฉู่เหยียนอาบน้ำเสร็จแล้วยามนี้กำลังนั่งพิงหัวเตียงรอเขาอยู่ต้นไปเย่สาวเท้าเข้าไปคว้าผ้าขึ้นมาเช็ดเรือนผมเปียกชื้นของอีกฝ่ายอย่างแผ่วเบาจนแห้ง ฉู่เหยียนหนีบเสื้อเขาขึ้นมาพลางนิ้วหน้าเจ้าไม่ได้อาบน้ำมากี่วันแล้วต้นไปเย่ลุกขึ้นอย่างรู้ตัวข้ารับใช้บอกว่ากำลังต้มน้ำข้ารู้สึกว่ารอไม่ไหวจึงใช้น้ำเย็นเช็ดทำความสะอาดร่างกายไปเสียอย่างนั้นเลยก่อนจะผลัดเปลี่ยนเสื้อตัวในที่สะอาดสะอ้านแล้วค่อยขึ้นไปบนเตียงฉู่เหยียนเอนตัวเข้าหาตามความเคยชินต้วนไปเย่กอดเขาไว้ในอ้อมแขนพึงพอใจเสียจนอยากจะถอนหายใจ ริมฝีปากแนบชิดอยู่ด้วยกันต่างฝ่ายต่างลากลิ้นลมเลียอีกฝ่ายคลับคล้ายเป็นเด็กน้อยหยอกล้อกันต้นไปเย่แย้มยิ้มพลางนวดคลึงติ่งหูเขากับแค่สำนักหอกระบี่หลิวซางก็จ้อยร่อยก็ยังไม่วางใจให้ข้ามาเพียงลำพังหากมีครั้งหน้าอีกคงแย่แน่ฉู่เหยียนถามนี่เจ้ายังคิดจะมีครั้งหน้าอีกหรือต้นไปเย่เอ่ยอย่างคล่องแคล่วว่าไม่คิดเดิมทีก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรฉู่เหยียนเอ่ยเพียงแต่จินซูพูดอย่างร้อนรนอยู่สักหน่อยดังนั้นเจ้าก็เลยร้อนใจตามไปด้วยเหรอต้นไปเย่ถามไหนว่ามาสิที่แท้แล้วมันเรื่องอะไรกันแน่ฉู่เหยียนกล่าวไม่อยากพูดต้นไปเย่อืมไม่อยากพูดเหรอฉู่เหยียนหลับตา ดังนั้นชีหนานหวังจึงไตร่ตรองดูด้วยตัวเองแม้จะแยกจากกันเพียงไม่เกินสิบวัน แต่หากมองจากมุมที่ว่าทั้งสองคนไม่คิดห่างกันแม้เพียงชั่วครู่แล้วแล้วก็นับว่าเป็นการจากกันที่ยาวนานมากทีเดียวอีกอย่างคู่รักข้าวใหม่ปลามันบ้านไหนที่พอกลับมาพบพานหลังพรากจากก็มานอนใต้ผ้าห่มเดียวกันและคุยเรื่องลอบสังหารที่น่าสลดหดหู่เช่นนี้กันเล่าเสน่หาอารมณ์แม้สักนิดก็ไม่มีแถมยังเป็นอัปมงคลอีกต่างหาก ต่อให้เป็นจักรพรรดิเจ้าแผ่นดินหรือเรื่องจะเกี่ยวข้องกับพวกกบฏก็ตามทีแต่หลับสักตื่นก่อนแล้วค่อยหารือกันวันรุ่งขึ้นก็ได้นี่ไม่เห็นจะต้องคุยกันเสียเดี๋ยวนี้สักหน่อยด้วยเหตุนี้ต้วนไป๋เย่จึงโน้มกายเข้าไปใกล้แล้วจุมพิตริมฝีปากเขาฉู่เหยียนเบี่ยงหลบด้วยท่าทีเกียจคร้านต้วนไป๋เย่คร่ำกดเขาก่อนเอ่ยข้าไม่พูดเรื่องนี้แล้วไม่พูดแล้วยังไม่พออีกเหรอฉู่เหยียนกล่าวพรุ่งนี้ต้องเดินทางกลับวังแล้วเลิกเอะอะเสียทีคิดถึงข้าหรือไม่ต้วนไป๋เย่ถามฉู่เหยียนทำปากยื่นไม่อะต้วนไป๋เย่ซุกหน้ากับซอกคอเขาและสูดดมกลิ่นอายอีกฝ่ายจนเต็มปอดปลายจมูกเย็นเล็กน้อยจากนั้นก็เอ่ยพร้อมลมหายใจอุ่นชื้นแต่ข้ากลับคิดถึงเจ้า คิดถึงก็คิดถึงไปสิฉู่เหยียนไม่สนใจไม่สนใจใยดีใต้หล้านี้คนที่คิดถึงเรามีถมเทไปต้วนไป๋เย่หัวเราะพลันกุมข้อมือเขาไว้และกดลงข้างหมอนทั้งยังก้มลงไปจุมพิตเอาสิ่งนั้นมาด้วยหรือเปล่าฉู่เหยียนกล่าวซือสี่ไม่ได้มาด้วยนี่จะกล้าให้จักรพรรดิเจ้าแผ่นดินเป็นฝ่ายพกของพันนี้มาเชียวหรือต้วนไป๋เย่คิดว่าภายพระนาถตนคงต้องพกน้ำมันโอสถประเภทนี้ติดตัวไว้ตลอดเสียแล้วเป็นเพราะไม่ปรารถนาให้คนรักต้องบาดเจ็บจึงได้แต่อดทนอดกลั้นเอาไว้ต้วนไป๋เย่โอบกอดเขาคิดจะกล่อมคนให้นอนหลับแต่ก็ยังหักใจไม่ลงประเดี๋ยวก็ก้มหน้าลงไปหมายจะจูบฉู่เหยียนก็ยังคงเบนหน้าหนีทั่วรอยยิ้มในดวงตากลับซ่อนไว้ไม่อยู่หรืออาจจะพูดได้ว่าคร้านที่จะปิดบังแต่แรกแล้ว มีหยกประดับเพิ่มมาอีกชิ้นตั้งแต่เมื่อไหร่ต้วนไป๋เย่ใช้คางถูแผงอกเขานี่นะเหรอฉู่เหยียนล้วงมันออกมาจากในอกเสื้อใช้คนไปขอมาจากวัดจินกวงเอาไว้ช่วยสวดมนต์ขอพรคุ้มครองเจ้าให้ปลอดภัย ในเมืองหลวงมีวัดวาอารามตั้งมากมายทำไมต้องไปถึงวัดจินกวงด้วยเล่าศักดิ์สิทธิ์มากเลยเหรอต้วนไป๋เย่ถาม ใช่ ฉู่เหยียนเชยคางเขาหลายปีก่อนเคยให้พวกเขาทำนายปาจื้อและเวลาตกฟากของเจ้า ผลคือพระทั้งวัดพากันคุกเข่าบอกว่าเป็นดวงชะตาฮวงโห ต้วนไป๋เย่หา ทำไมถึงไม่ใช่ดวงชะตาหวงฟู่เล่า หมายเหตุ เป็นการเล่มคำจากฮวงโหโดยแทนที่โหด้วยคำว่าฟู่ที่แปลว่าสามี ดังนั้นหวงฟู่จึงหมายถึงพระสวามีในองค์จักรพรรดิ <laughs> ฉู่เหยียนเก็บหยกประดับกลับเข้าไปในอกเสื้อพอเจ้าพูดถึงข้าก็นึกขึ้นมาได้ต้นไปเย่เกรยก่อนหน้านี้ตอนที่อยู่ตงไห่ก็ได้เจอกับพระอ้วนรูปหนึ่งอ้างว่ามาจากวัดจินกวงทำนายดวงชะตาให้เจ้าเหรอฉู่เหยียนกล่าวแม่นมากเสียด้วยสิต้วนไปเย่กล่าวเป็นอย่างไรฉู่เหยียนถามอีกต้วนไปเย่เอ่ยบอกให้ข้าระวังใบไม้น้อยใบหนึ่งฉู่เหยียนเอ็งเจ้าหุบเขาเยี่ยไม่ได้มาด้วยใช่ไหมต้วนไปเย่ถามฉู่เหยียนตอบว่ามา อักษรเยี่ยในชื่อของเยี่ยจินแปลว่าใบไม้ ต้นไปเย่หัวใจราวหมื่นอาชาบื้อใบชูเหยียนเอ่ยแต่ยังมาไม่ถึงเดาว่าอีกสักพักกว่าจะกลับถึงวังต้นไปเย่ถามจะอยู่นานแค่ไหนเกรงว่าเจ้าคงจะหวังให้เสี่ยวจินกลับไปไม่ได้หรอกชูเหยียนตบแผงอกเขาเบาๆยามนี้ชูเซี่ยงขึ้นขี่หัวต้าชูแล้วศึกสงครามคืบคลานใกล้เข้ามาหนนี้เสี่ยวจินกับเซียนเฟิงก็จะลงใต้ไปทำศึกด้วยต้นไปเย่นอนแผ่กลางแขนกลางขามองเพดานเตียงพลางร้องโอดโอย ห้ามโวยวายนะชูเหยียนยันกายขึ้นนั่งพูดถึงวัดจินกวงก็นึกเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้เหมือนกันเจ้าเคยยินชื่ออารามนานฟู่เสี่ยวเยี่ยหรือเปล่านานฟู่เสี่ยวเยี่ยหมายถึงใบไม้น้อยแห่งต้นโพแดนใต้ แน่นอนตั้งอยู่ที่เมืองกวนไห่ต้นไปเย่กล่าวโด่งดังแทบจะเทียบเท่ากับวัดเส้าหลินเหนือมียอดฝีมืออยู่ไม่น้อยพระอารามเสี่ยวเยี่ยครั้งนี้ก็จะติดตามทัพชูออกรบด้วยเหมือนกันชูเหยียนเอ่ยก่อนหน้านี้ไม่กี่วันอารามเหมียวซินเพิ่งจะส่งจดหมายมาหานี่คาดไม่ถึงจริงๆต้นไปเย่จุปาก บรรพชิตมีจิตใจเมตตาการุณแต่กลับยินยอมกระทำเรื่องประหัตประหารเช่นนี้ด้วยเหรอหากว่าอำนาจฉูเซี่ยงแผ่ขยายขึ้นอีกกลุ่มแรกที่จะรับผลกระทบก็คือชาวบ้านและชาวประมงในหนานหยางในเมื่อตัวพระท่านมีฝีมือสูงส่งก็ย่อมต้องทุ่มเทแรงกำลังอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องคุ้มครองแผ่นดินเกิดชูเหยียนกล่าวมีพระโพธิสัตว์ปางพักพิโรธก็ย่อมมีพระโพธิสัตว์ปางเมตตา นี่สิถึงจะเป็นหัวใจเมตตาของบรรพชิตเรื่องนี้ข้ากลับไม่แปลกใจเลยสักนิดก็จริงต้วนไปเย่พยักหน้าทำสงครามก็เหมือนทะเลาะวิวาทมีผู้ช่วยยิ่งเยอะยิ่งดีจะไปสนทำไมว่าเขาเป็นนักบวชหรือคนขายเนื้อ เจ้าเคยเจอเหมียวซินไหมชูเหยียนถามต้วนไปเย่ส่ายหัวเช่นนี้หนนี้ก็จะได้เจอแล้วชูเหยียนเอ่ยก่อนหน้านี้ตอนที่เขาอยู่วังหลวงก็มักจะมาจิบชาสนทนากับข้ามีมุมมองความคิดเห็นแปลกใหม่แตกต่างเป็นผู้ตื่นรู้หาได้ยากยิ่งในใต้หล้าต้วนไปเย่ประหลาดใจเคยไปวังหลวงด้วยเหรอชูเหยียนกล่าวทำไมไม่ได้เหรอ ได้ก็ได้ ได้นะมันก็ได้อยู่หรอกแต่ <coughs> ต้นไปเย่ลูบคางจากนั้นเอื้อมมือไปโอบกอดเขานอนหลับซะมีพระเถระโผล่มาตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะแถมยังดื่มชาด้วยกันบ่อยๆด้วยมีคนอยู่ในวังหลวงตั้งมากมายขนาดนั้นแต่กลับไม่มีใครเอ่ยถึงในรายงานลับเลยเฉวียนนิ้วหน้าจากนั้นก็ใช้นิ้วชี้เชยคางเขาด้วยท่าทีเกียจคร้านหากว่าข้าคิดจะหลบเลี่ยงเจ้าคิดว่าสายสืบพวกนั้นจะสามารถตามมาได้อีกหรือต้นไปเย่ก็อืม แล้วก็ไม่ใช่ข้าได้คิดจะหลบเลี่ยงแต่เป็นเหมียวซินที่ไม่ยินยอมพบใครชูเหยียนกลับลงไปนอนมุมปากยกขึ้นพลางมองเพดานเตียงต้นไปเย่นอนอยู่เช่นนั้นพักหนึ่งทว่าฉับพลันพลิกกายกดอีกฝ่ายไว้เบื้องล่าง ผีเข้าแล้วหรือไรชูเหยียนตบแก้มเขาเบาๆในช่วงหลายปีมานี้มีอีกกี่เรื่องของเจ้าที่ข้ายังไม่รู้หืมต้นไปเย่ถูปลายจมูกกับอีกฝ่ายซักไซ้ไล่เลียง ชูเหยียนสองมือโอบรอบคอเขาครุ่นคิดครู่หนึ่งก่อนเอ่ยว่ามีอีกไม่น้อยต้นไปเย่ขบติ่งหูเขาทีหนึ่งครุ่นคิดรู้สึกว่าตนเองช่างเสียเปรียบนักทำไมพานโกรธแล้วเหรอชูเหยียนน้ำเสียงพลันแหลมสูงขึ้นปกปิดรอยยิ้มเอาไว้ไม่อยู่ต้นไปเย่เอื้อมมือไปแหวกเสื้อเขาอ๋ออับอายขายหน้าพานโกรธจนไม่กลัวว่าข้าจะเจ็บแล้วสินะชูเหยียนเยอปล่อยให้อีกฝ่ายปลดเปลื้องเสื้อผ้าออกไปทว่าปากกลับยังคงเหน็บแนมต้นไปเย่ก้มลงไปจุมพิษอ้อยอิงสะกดกลั้นคำพูดทั้งหมดกลับไปชูเหยียนยิ้มพลางกอดรัดเขาจากนั้นก็ใช้กำลังเพียงเล็กน้อยพลิกสลับตำแหน่งเปลี่ยนไปนั่งทับหน้าท้องของเขาสองมือยันแผงอกอีกฝ่ายเรือนผมแผ่สยายระหัวไหล่เย้ายวนเสียจนหัวใจของต้นไหวเย่ต้นไปเย่วาบว้ามหวั่นไหวยิ่งขึ้น ใต้เท้าเหวินใต้เท้าเหวินด้านนอกห้องเซี่ยงเลี่ยงกำลังเดินเข้ามาด้านนอกห้องเซี่ยงเลี่ยงกำลังเดินเข้ามาแต่ยังไม่ทันจะได้เข้ามาในจวนก็เห็นเหวินหลิวเหนียนนั่งกินบะหมี่อยู่บนธรณีประตูฉับพลันจึงรู้สึกงุนงงนักนี่คือไม่มีโต๊ะหรืออย่างไรกันผู้บัญชาการเซี่ยงเหวินหลิวเหนียนลุกขึ้นยืนมาเข้าเฝ้าฝ่าบาทหรือถูกแล้วขอรับเซี่ยงเลี่ยง เหลือบมองเข้าไปในจวนฝ่าบาทยังไม่ตื่นบรรทมหรือพระวรกายมังกรของฝ่าบาทไม่สู้ดีทรงต้องพิษลมเย็นเข้าเหวินหลิวเหนียนขับไล่คนอย่างคล่องแคล่วผู้บัญชาการเซี่ยงกลับไปก่อนเถิดตอนเย็นค่อยกลับมาใหม่ ตอนเย็นฝ่าบาทจะหายประชวรได้เลยเหรอเซี่ยงเลี่ยงถามนั่นก็ไม่แน่เหมือนกันเหวินหลิวเหนียนกล่าวในเมื่อผู้บัญชาการเซี่ยงถามขึ้นมาแบบนี้แล้วอย่างนั้นเอาไว้พรุ่งนี้เช้าค่อยมาเถอะหรือไม่วันมะรืนก็ได้เดินดีๆนะไม่ขอส่งเดินดีๆนะไม่ขอส่ง จบตอน